เอาโจทย์ว่าอย่างนี้สมมติถ้าทำโรงเรียนโพบัลลังก์เป็นโรงเรียนแรก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้บทบาทที่อยากให้ท่านนำเสนอวันนี้ก็คือว่าท่านมีวิธีการยกระดับคุณภาพให้โรงเรียนโพบัลลังก์เนี่ยว้าวได้ยังไง มันจะมีคุณภาพเกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ขาดอะไรเติมอะไรแบบไหนยังไงจะเสร็จเมื่อไหร่ยังไงอะไรยังไง แล้วครูเป็นยังไงผอ.เป็นยังไงการบริหารจัดการจะทำยังไงซึ่งจะมีคุณภาพที่นี่ สอง ถ้าตรงนี้มีคุณภาพโรงเรียนเครือข่ายจะเข้ามาใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างไร โดยเริ่มจากที่โรงเรียนไหนที่โรงเรียนไหนด้วยอะไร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 
ค่ะ
นะจะกี่ปีก็ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
สิ่งนี้เราอยากจับต้องได้อยากเห็นกระบวนการลงมือปฏิบัติ อันนี้อันนี้เดี๋ยวพักพักไว้ค่อยๆสรุปตอนท้าย
ได้ค่ะ
สุดท้ายมันจะมีสองส่วนคือ ส่วนที่ยกระดับคุณภาพโรงเรียนนี้ ทำอะไรบ้างทำอย่างไรปัญหาอุปสรรคเป็นยังไง อันที่สองจะดึงเครือข่ายเข้ามา เจ็ดโรงเนี่ยจะดึงโรงไหนก่อนโรงไหนหลักและปัญหาอุปสรรคมีอะไรเช่น ผู้ปกครองบางคนอาจจะไม่อยากมา ครูบางคนไม่อยากมา ถ้ามาแล้วคุณครูจะไปอยู่ไหนอะไรยังไงนี่คือปัญหาที่จะซ่อนอยู่ในตรงนี้ อันนี้อยากเราเราอยากสัมผัสตรงนี้
ค่ะ
มากกว่า เนาะเดี๋ยววนกลับมาเอาเริ่มจากผอ.ยันยงก่อนที่เป็นแม่งานนี้เป็นผอ.เขตเก๋ามาเราต้อง
ได้ค่ะ